โอเคครับ เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดฝา moccona นะครับ ที่เป็นกาแฟแบบนี้นะ ก็จริงๆมันไม่มีเกลียวนะ แต่ว่ามันเป็นฝาแบบ เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนสูญญากาศอ่ะ ดูดลงไปนะ คือมันจะเป็นสลักล็อกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู อ่า เดี๋ยวผมให้ แฟนผมผู้ช่วยนะครับ อ่ะ มาคุณผู้ช่วยลองดูก่อนวิธีการเปิด กำด้านล่างนะครับ มือกำด้านล่างอีกอันนึงเป็นฝาด้านบน จากนั้นบิด ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ โอเค
อ่ะ
ทีนี้มาดูกันอีกทีนึง อันนี้ก็มือก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับ มาดูกัน วิธีการก็กำเอามือที่ถนัดนะครับ มือที่ถนัดก็อยู่ที่ฝา ผมถนัดมือขวา ผมก็กำไว้อย่างนี้ แล้วก็อีกมือนึงทางมือซ้ายนะครับ ก็กำขวดล่างกำให้แน่นนะครับ จากนั้นยกขึ้นบิดนะครับกำฝายกขึ้นแค่นี้เอง บิดเฉียงขึ้นเรียบร้อย ก็ใช้ได้นะครับ ฝามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ มันไม่ใช่เป็นลูกยางนะ มันเป็นพลาสติกนั่นแหละ แต่มันจะแข็งๆ แล้วเป็นสีใสๆ เวลาปิดแล้วก็กดปิดอย่างเงี้ย เนี่ยล็อกดันขึ้นกำแน่นๆนิดนึง นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันเปิดยาก ก็หาโหลแบบอื่นนะครับ มาใส่ซะ เวลาเปิดได้แล้วนะครับ แรงผู้หญิงบางทีอาจจะแบบโอ้โห ถ้ามือไม่ได้แข็งแรงก็อาจจะเปิดยากนิดนึง ถ้าถ้าฝามันลื่นก็ล้างหาน้ำหาผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดนิดนึงก่อนก็ได้ เวลาซื้อมาใหม่บางทีฝามันจะลื่นๆนะครับ ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นรีวิวในการเปิดฝา moccona ครับ ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกันนะครับ ใช้มือผู้ชายใหญ่ๆหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ เปิดหมุนบิดอย่างนี้ ผมบิดสองข้างเรียบร้อยเลย นะมันไม่มีเกลียวนะ หลายคนพยายามไปหมุนหมุนหมุนออก มันหมุนไม่ออกนะ เพราะว่าฝามันไม่มีเกลียวมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมโอเค